สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการทายทีวีครับนี่อยู่กันในสงครามโลกครั้งที่3ดูสภาพตัวละคร นี่มีของพวกนี้แล้วก็อยู่กับทีมงานของเราคนที่1ชื่ออะไรครับผม
การครับ
ชื่อการครับผมสถานะอะไรดีแล้วก็คนที่2ชื่อ
ชื่อหนึ่งครับ
หนึ่งสถานะโรคจิตนะครับคนที่3ชื่อ คนที่3ครับอย่าเพิ่งลาตายครับ
ครับ ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อป้างครับ
ชื่อป้างครับสถานะตัวถ่วงครับตอนนี้ตัวถ่วงโดนแบนครับ
อ่านยังไงเป็นตัวถ่วง
ไม่ก็ชื่อเก่าไงครับผมโอเคปะเริ่มกันสงครามโลกครั้งที่3กูนี่แหละผู้ก่อตั้ง มา บอกเลยนะครับจากปืนนี้ที่ทดลองเล่นมานี่คือระยะ50เมตรแรกจะยิงไม่โดนเลยนะครับผม แม่งมึงให้กูรู้แล้วทำไมมึงถึงให้กระสุนมาเยอะครับ เพราะแม่งยิงไม่ได้เลยนี่เอง ปลาไก่ปล่อยไก่ก่อนนะปล่อยไก่ มันจะเอาวะล่ะ เอ้ยหอยไป อย่าไปกลัวพวกเหี้ยเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอปืน กูลูกศิษย์แลมโบ้นะเว้ย กูลูกศิษย์แลมโบ้นะเว้ย กูลูกศิษย์แลมโบ้นะเว้ยสไนจะเอาเหรอ เย็ดเย็ดเย็ดไอ้เหี้ยลวง จากฝั่งเราดูจากสภาพแล้วยังไม่มีผู้ใดฆ่าได้ เย็นที่หนึ่งจะมึงดูดิดูปืนนี่ไอ้เหี้ยระยะเนี่ยแม่งจริงๆต้องตายแล้วกูกาดหมดแม็กยังไม่ตายเลย
ใช่
เย็ดเย็ดเย็ดดอกปังกูเอาเอื้อลวงโชว์ ไม่ยิงขาก็ไม่โดนนั่นแหละ
ตายหนึ่ง
เอื้อ
มีแกว่า ตกไก่
ดูมึงถามว่าทำไมกูเล่นตัวไม่เต็มเหรอมึงดูด้วยใช้ปืนอะไรตัวเต็มไปก็เท่านั้นแหละ สงครามโลกมันจนครับ อะไรจนอะไร เฮ้ยนี่ถ้ากูเล่นอันติแม็ก100นี่กูคิวได้มากกว่านี้
ไก่ก็ไม่ได้
อะไร เนี่ยดูดิระยะแม่ง150จะจูบปากกันอยู่แล้วไปยิงไม่โดนเลยโอ้โห เฮ้ยเอ้ย สะทุนจริงๆกับปืนนี้ครับผม อ้าวโดนลาดครับโดนลาด
ใช่
เดี๋ยวกระโดดไปยิงไก่อะตบไก่เอ้ยทำไมออกไม่ได้ ไหนไก่อยู่ไหนมึง เฮ้ยไก่ตายไว้ทำมันเล่น ปล่อยไก่ครับผม ปล่อย2ตัว3ตัวครับผม โอ้ยโดนยิงโดนยิง ผมว่าผมควรเปลี่ยนปืนเป็นอันติแม็กนะครับเราจะเล่นเฉพาะปืน100นัดเราจะไม่ใช้ปืนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ100นัดครับผม โอ้โหไม่เคยทันชาวบ้านชาวช่องครับ เฮ้ยรอยนัดดีขึ้นเปล่าวะ โอ้ยสงครามโลกนี่ถ้ากูเจออย่างถ้ากูเอาปืนเหี้ยนั้นไปรบนะกูบอกเลยนะแม่ง มึงฆ่าเขาได้นะมึงถือว่ามึงเป็นสุดยอด แห่งนักรบ เยสนี่ไงนี่ไง สงครามโลกไปอะ สงครามโลกยุคนั้นไม่มี AK ป่ะไม่มีใช่ไหม AK
หนึ่งแจก50ตัวนะครับ
เอ้ยเฮ้ย
โอ้โหเรื่องมากอีก
โอ
แค่นี้ก็ฆ่าไม่ได้แล้ว
้ย อะไรกูโดนยิงอ่ะกูวิ่งไปกูแจกกูวิ่งไปกูแจกอ่ะมึงดูที่หนึ่งฝั่งมันดิมึงดูที่หนึ่งฝั่งมันดิ
โอ
อี
้
ไอ้คิวโคตรเยอะเลย
ย เหี้ยฆ่าใครไม่ตายเลยสัตว์
ปืนที่อะไรเนี่ย
เจอกูอีดอก
เดี๋ยวเจอกูอีดอกอีดอกหัวแตกไปอีดอก
ของขึ้นแล้วเว้ย
กูระปวดกับบานให้ข้างๆไว้เอาดิเอาดิเอาดิ ล่วงลงไปลงไป ผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับผม
อย่าเข้ามานะ กูมีปืน
โอ้โหปืนก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยจังหวะเนี้ย เฮ้ย
ดูดิ
โอ้ย
ดูแล้วเล่นมีดน่าจะฆ่าได้เยอะกว่าใช้ปืนอีกอะ
ปาปืนใส่หัวหน้าแม่ง
ปืนนี้ไม่ได้เอามาเพื่อยิงนะเอามาเพื่อปาใส่หน้า
ได้ครบชุดเลย
ยุคนั้นมีปืนอะไรเล่นบ้างวะเนี่ยเอ้ยยุคนั้นต้องมี ปืนในตำนานอย่างพกบอมแน่นอน เกิดมากูปล่อยไก่อัน3ตัวก็อาจพกบอมปะ เอ้ยอัดไปดิอัดไปดิ
นั่นพูดไขไม่ได้
โอ้ยกูจะยิงยังไงให้มันตายวะเนี่ย ลวง
ละนาว
สงครามโลกไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย กูไม่แปลกใจทำไมตอนรบถึงแพ้ มึงไม่ได้แพ้เพราะมึงกากหรอกมึงแพ้เพราะปืนเนี่ยแหละไอ้เหี้ย แม่งวิ่งออกไปแม่งตาย ปืนอันติแม็กยังว่าดีนะครับเดี๋ยวมึงเจอปืนนี้ มึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลยสงครามโลกทำไมมึงแพ้ มึงดูคุณภาพปืนของมึง
โอเอได้ปะ
เยสได้อยู่ได้อยู่นะอ๋อโอ้โอ้โอ้มึงจะเหลาอ่ะมึงจะเหลาคนดังอ่ะดังเฮียดังแปะเลยเนี่ยโดนเขายิง ออกมาออกมา
ทางแปะ
ดังแปะเลยมึง หัวเป็นรูเฮ้ยทำไมที่หนึ่งมันโหดจังวะเฮ้ยที่หนึ่งฝั่งเราอ่ะ ใช้อะไรวะ
เออ
เอาที่หนึ่งเรามันใช้อะไรมันโอ้
แพ้ดิครับรออะไร
โอเคครับผมจบกับสงครามโลกหน้าโง่ซึ่งกูฆ่าไม่ได้
ไอ้เชื่อว่า
เดทกูขึ้น 70,000 แล้วโอเค แล้วก็ผมมีเรื่องตอนปิดเทอมนะตอนไปเข้าค่าย ตอนปิดเทอมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยปิดเทอมนี่แหละใครอยากฟังก็บวก1ไว้ใต้คลิปถ้าครบ50เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง